Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพากัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคม 2025 วันที่ 186 แสงสว่างแห่งรอยยิ้มของพระเจ้าแห่งพระพรอยู่กับคุณ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ 80 ข้อ 8 ถึง 19 2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 10 ข้อที่ 1 ถึงบทที่ 11 ข้อที่ 21 กิจการอัครทูตบทที่ 24 ข้อ 1 ถึง 27 หลังจากเกิดเหตุโจมตีของผู้ก่อการร้ายที่น่าสะพรึงกลัวในคอนเสิร์ตปี 2017 ของอารีอานา แกรนเด เธอได้กลับมาที่แมนเชสเตอร์อารีนาอีกครั้ง เพื่อคอนเสิร์ต One Love Manchester มาคัส มัมฟอร์ด นักร้องนำวง Mumford and Sons เปิดคอนเสิร์ตด้วยคำประกาศว่า ความรักขจัดความกลัวออกไป ในช่วงกลางของคอนเสิร์ต จัสติน บีเบอร์ ประกาศว่า ผมจะไม่ปล่อยมือจากความรัก จะไม่ปล่อยมือจากพระเจ้า พระเจ้าทรงดี ท่ามกลางความมืดมิด พระองค์ทรงอยู่ ท่ามกลางพวกเรา พระองค์รักคุณ และทรงอยู่ที่นี่เพื่อคุณ นี่เป็นเหมือนแสงสว่างในท่ามกลางความมืดมิด นักบุญยอนแห่งไม้กางเขน นักบวชแคทอลิกสมัยศตวรรษที่ 16 เคยกล่าวถึง คืนที่มืดมิดของจิตวิญญาณ ว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากและเจ็บปวดอย่างยิ่งในชีวิต ผมเองก็เคยผ่านเวลาที่มืดมนนั้น เช่นเดียวกับประชากรของพระเจ้า ทั้งในสมัยพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ แม้ในประวัติศาสตร์คริสตจักรจะมีช่วงเวลาที่มืดมน แต่แสงแห่งพระกิตติคุณไม่เคยดับมอด ความสว่างของพระเยซูจะส่องแสงท่ามกลางความมืดเสมอ ดังที่ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 5 กล่าวว่า ความสว่างนั้นส่องเข้ามาในความมืด และความมืดเอาชนะความสว่างไม่ได้ คุณมีความสว่างนี้อยู่ภายในตัวคุณ ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ และไม่ว่าคุณจะไปที่ใด คุณได้นำแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่กว่าความมืดรอบตัวไปด้วย คุณพ่อรานิเอโร กันตาลาเมซา นักเทศน์ประจำสำนักวาติกัน เขาเป็นที่รู้จักดีในเรื่องรอยยิ้ม ใบหน้าของเขาเปล่งประกายราวกับแสงสว่าง โดยเฉพาะเมื่อเขายิ้ม แม่ชีเทเรซาเคยกล่าวว่า รอยยิ้มคือจุดเริ่มต้นของความรัก ช่างวิเศษเหลือเกิน เมื่อเรานึกถึงแสงแห่งรอยยิ้มของพระเจ้า ที่ส่องมายังเรา พระองค์ไม่เพียงแค่อยู่กับเรา แต่ทรงประทานความโปรดปรานให้กับเราด้วย ในสดุดีบทที่ 80 ผู้เขียนได้อธิษฐานวิงวอน ขอพระเจ้าทรงฟื้นฟูอิสราเอล ท่ามกลางสถานการณ์ที่ทุกข์ยาก เขาได้ใช้ภาพของเถาองุ่น เปรียบเป็นชนชาติอิสราเอล พระเจ้าทรงนำพวกเขาออกจากอียิปต์และดูแลพวกเขาเหมือนเถาองุ่น แต่บัดนี้กำแพงของสวนองุ่นพังทลาย เถาองุ่นถูกตัดและถูกเผาด้วยไฟ ในความมืดมิดนี้ ผู้เขียนสดุดีร้องทูลพระเจ้า ในสดุดีบทที่ 80 ข้อ 3 ว่า ขอประทานชีวิตแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสง เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะรอด เปาโลเองก็เผชิญกับช่วงเวลาที่มืดมนในชีวิตของท่าน ในกิจการบทที่ 24 ท่านถูกจำคุก และอยู่ในการพิจารณาคดี ถูกกล่าวหาเท็จ ตามบันทึกในกิจการบทที่ 24 ข้อ 5 ว่าเป็นผู้ก่อการร้าย และเป็นตัวก่อการจลาจล และเป็นผู้นำของลัทธินาซาเรต แต่แม้ในความมืดนี้ เปาโลยังคงส่องแสงแห่งพระกิตติคุณ ท่านใช้ทุกโอกาสที่มี เพื่อแบ่งปันความเชื่อในพระเยซูคริสต์ เผชิญหน้ากับผู้พิพากษาเฟลิกซ์ ซึ่งเป็นคนอ่อนแอ ลังเล และขาดความกล้าที่จะปล่อยคนบริสุทธิ์ให้เป็นอิสระ แม้ต้องอยู่ในคุกถึง2 ปี แต่เปาโลไม่เคยละทิ้งภารกิจในการประกาศพระกิตติคุณเลย ใน2พงศ์กษัตริย์บทที่ 10 ถึงบทที่ 11 เราเห็นช่วงเวลาที่มืดมนในประวัติศาสตร์อิสราเอล เมื่ออาธาลิยาพยายามสังหารราชวงศ์ทั้งหมด เจ้าชาย 70 พระองค์ถูกสังหารหมู่ แต่ในความมืดมิดนี้ พระเจ้าได้ทรงปกป้องเด็กน้อยโยอาชไว้ เยโฮเชบาได้ซ่อนท่านในพระวิหารเป็นเวลา6 ปี จนกระทั่งท่านได้รับการสถาปนาเป็นกษัตริย์เมื่ออายุเพียง7 ขวบ พระเจ้าทรงเตรียมแสงสว่างไว้ นำความหวังใหม่มาสู่แผ่นดิน ทุกวันนี้เราเห็นแสงสว่างผ่านเยาวชนคริสเตียนที่เข้าร่วมค่ายและทำพันธกิจต่างๆ พวกเขาแสดงให้เห็นถึงความเชื่อ ความกระตือรือร้น และความหวังสำหรับอนาคต ไม่ว่าโลกจะมืดมนเพียงใด พระเจ้าจะทรงนำแสงสว่างเข้ามาเสมอ ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญดูว่า มีช่วงเวลาใดในชีวิตที่คุณรู้สึกว่าเป็นคืนที่มืดมิดของจิตวิญญาณ ในเวลานั้น ใครหรือสิ่งใดเป็นแสงสว่างที่พระเจ้าทรงใช้เพื่อช่วยคุณ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอบพระคุณพระเจ้า ที่แม้ในยามมืดมนที่สุด พระองค์ไม่เคยละทิ้งเรา แต่ทรงส่องสว่างแห่งความหวัง ความรัก และสันติสุขลงมาเสมอ ขอพระองค์ประทานความกล้า ให้เรายืนหยัด และเป็นแสงสว่างในที่มืด ผ่านการใช้ชีวิต การประพฤติ และถ้อยคำของเรา ขอให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงเหนือชีวิตของเรา ให้เราสะท้อนความสว่างนั้นแก่ผู้อื่น และนำพวกเขาเข้ามารู้จักพระองค์ ผู้ทรงรักพวกเขาอย่างมากมาย เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ตลอดการเดินทางทั้งปีนี้ จะช่วยให้ทุกท่านได้เติบโตและลงลึกกับพระเจ้ามากขึ้นในทุกๆวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ